realme X7 Max 5G จ่อเปิดตัววันที่ 4 พฤษภาคมนี้กับชิปเซตตัวแรงสุดอย่าง Dimensity 1200 พร้อมกับหน้าจอ refresh rate ที่สูงสูงถึง 120 Hz การชาร์จที่เร็วถึง 50 วัตต์และกล้องหลัง 64 ล้านพิกเซล Samsung Galaxy Z Fold 3 อาจจะมาพร้อมกับหน้าจอที่พับได้ถึง 3 ทบ และรองรับการใช้งานปากกา S Pen จากสิทธิบัตรฉบับใหม่ของ Samsung Motorola Edge สมาร์ทโฟนซีรีส์เรือธง จอเปิดตัวทั้งหมดถึง 4 รุ่น ตัวท็อปจะมาพร้อมกับกล้องหลัง 3 ตัวเลนส์หลัก 108 ล้านพิกเซล สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารในแวดวงไอทีกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันนะครับ ในช่วงเช้า เวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆ ทางไอทีครับ
Namaskara from Bangalore, and here we are with
แต่ก่อนรับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำทุกๆวันครับ มาที่ข่าวแรกครับหากยังจำกันได้นะครับในช่วงสัปดาห์ก่อนเนี่ยมีข่าวลือเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ Realme X Series ว่าจะมีมือถือเปิดตัวใหม่ในซีรีส์นี้ได้แก่ realme X7 Max 5G ล่าสุดนะครับทาง CEO ของ Realme ประเทศอินเดียได้ออกมาบอกใบ้ถึงการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ในตระกูล realme X7 Max 5G เป็นที่เรียบร้อยครับ ทางด้านของ CEO Realme ได้ออกมาบอกคำใบ้ถึงการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือที่มาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity 1200 รุ่นแรกในประเทศอินเดีย ซึ่งจะเปิดตัวในวันที่ 4 พฤษภาคมนี้ ซึ่งตรงกับข่าวลือของตัว realme X7 Max 5G พอดีเลย จึงมีความเป็นไปได้นะครับว่าจะเป็นตามที่เราระบุไว้ อีกทั้งยังมีการคาดการณ์ว่า realme X7 Max 5G อาจจะเป็นการรีแบรนด์มาจากตัว realme GT Neo ที่มีการเปิดตัวในประเทศจีนไปในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาก็เป็นไปได้ ดังนั้นเนี่ยฟีเจอร์เด่นๆของเจ้าตัว realme X7 Max 5G ก็น่าจะเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าจอ refresh rate 120 Hz เป็น Super AMOLED 6.43 นิ้วนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ Touch Sampling Rate ก็ 360 Hz ให้กล้องหลังมา 3 ตัวเลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซล มีเซ็นเซอร์ของ Sony IMX 682 และกล้อง Ultra Wide Macro แบตเตอรี่ 4,500 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จที่เร็วถึง 50 วัตต์ด้วย มาพร้อมกับระบบ Android 11 ครอบทับด้วย Realme UI 2.0 นะครับ ทั้งนี้เนี่ยต้องติดตามกันต่อไปแล้วนะครับว่าตัว realme X7 Max 5G จะเปิดตัวในวันดังกล่าวไหม และจะมีราคาเท่าไหร่ น่าสนใจมากน้อยเพียงใด ถ้าหากมีข้อมูลมากกว่านี้เราจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กระเถิบมาอีกข่าวหนึ่งนะครับ อันนี้เนี่ยส่วนตัวแล้วแอดมินก็น่าสนใจ แล้วก็ชอบข่าวนี้เหมือนกันนะครับ เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือจอพับได้ Samsung คือหนึ่งในผู้ผลิตสมาร์ทโฟนที่เอาจริงเอาจังกับการพัฒนาสมาร์ทโฟนอยู่พอสมควรเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยตัว Galaxy Z Fold และ Galaxy Z Flip ที่จะมีการเปิดตัวในปีนี้เนี่ยอาจจะมีการพัฒนาใหม่ให้มีรูปแบบที่น่าสนใจมากขึ้นกว่าเดิม มีการคาดคะเนว่า Galaxy Z Fold 3 อาจจะมาพร้อมกับหน้าจอแบบใหม่นะครับที่สามารถพับได้ถึง 3 ทบด้วยกัน มีสิทธิบัตรดังกล่าวนะได้ถูกเปิดเผยออกมาทาง Let's Go Digital ซึ่งเป็นดีไซน์สมาร์ทโฟนพับได้ 3 ทบ ตัวบานพับสามารถพับได้แบบพับเข้าและออกนะครับทำให้มีความยืดหยุ่นในการใช้งานมากยิ่งขึ้น และเมื่ออยู่ในโหมดของการพับ ก็จะสามารถเลือกใช้ได้นะครับ ว่าจะใช้จอด้านหน้าหรือจอด้านนอกนะครับ หรือจะเก็บมาที่ด้านในก็สามารถเลือกได้เมื่อกางออกจนสุดนะครับ ตัวเครื่องจะมาพร้อมกับหน้าจอทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ที่มีสัดส่วนความยาวของ Galaxy Z Fold กับ Galaxy Z Fold 2 เนี่ยคล้ายๆกันนะครับ มีความเหมาะสมอยู่พอสมควร มี Wide Screen ที่มากขึ้นในเรื่องของการใช้งานด้วย นอกจากดีไซน์แล้วนะครับ ในสิทธิบัตรยังมีการระบุว่ารุ่นนี้เนี่ยรองรับการใช้งานปากกา S Pen โดยตัวปากกาจะไม่ถูกเก็บเอาไว้เหมือนกับ Galaxy Note Series นะครับ แต่จะเป็นการยึดติดกับตัวเครื่องด้วยแท่นแม่เหล็กแทน อย่างไรก็ตามนะครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นดีไซน์ที่ปรากฏขึ้นบนสิทธิบัตรเท่านั้น ยังไม่มีการยืนยันนะครับว่า Samsung จะเอาดีไซน์แบบนี้มาใช้ใน Galaxy Z Fold 3 จริงๆนะครับ ไว้มาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งถ้ามีข่าวเพิ่มเติมเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือพับได้ถึง 3 ทบแล้วกันนะ มาต่อที่ข่าวหนึ่งครับ มาที่ทาง Motorola กันบ้าง เมื่อปีที่แล้ว Motorola ได้ประกาศเปิดตัวสมาร์ทโฟนตระกูล Edge ได้แก่ Moto Edge และ Moto Edge Plus รวมถึงรุ่นพิเศษที่วางจำหน่ายเฉพาะนะครับก็คือ Edge S ล่าสุดนั่นเอง ซึ่งตอนนี้เนี่ย Motorola กำลังพัฒนาโทรศัพท์มือถือตระกูล Edge Series รุ่นใหม่เสริมทัพมาอีกรุ่นหนึ่งด้วยนะครับ Evan Blass แหล่งข่าวขาประจำข่าวหลุดนะครับได้ออกมาพูดถึงทาง Motorola กำลังพัฒนาโทรศัพท์มือถือตระกูล Edge Series อยู่ในขณะนี้ถึง 4 รุ่นด้วยกัน ภายใต้codename Sierra Beret Berry NA แล้วก็ Kaito นะครับขณะเดียวกันนะครับทางสื่อต่างประเทศเนี่ยได้มีการยืนยันถึงการพัฒนาสมาร์ทโฟนทั้ง 4 รุ่นเนี่ยว่ามีการพัฒนาอยู่จริง และยังได้ข้อมูลเกี่ยวกับในเรื่องของกล้องโมเดลนะของตัวรหัสไคโตะนะครับที่มีกล้องหลังทั้งหมดถึง 3 ตัวเลนส์หลัก 108 ล้านพิกเซล รุ่นเดียวกับที่ใช้กับ Moto G60 เลยเสริมด้วยกล้องที่มีความละเอียด 8 ล้านพิกเซลที่เป็นเลนส์ Ultra Wide และ macro มาให้ตามลำดับนะครับส่วน Depth Sensor ก็จะมีมาให้ในอีกรุ่นหนึ่งด้วยความละเอียด 2 ล้านพิกเซล แล้วก็กล้องหน้าคาดว่าจะใช้ความละเอียด 16 ล้าน หรือไม่ก็ 32 ล้าน ในเบื้องต้นคาดการณ์ว่า Moto Edge Series ในโมเดลไคโตะนะครับจะเป็นรุ่นที่มีราคาถูกที่สุด ในส่วนของซีรีส์อื่นโมเดลอื่นนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ Edge S Plus อาจจะต่อยอดในเรื่องของสเปคที่สูงมากยิ่งขึ้น ไว้ถ้าหากมีข้อมูลมากกว่านี้เนี่ยจะรีบมาอัปเดตให้ทราบอีกครั้งหนึ่งสำหรับแฟนๆ Motorola นะครับโดยรวมถือว่าน่าสนใจนะครับแต่สำหรับข่าวที่ผมสนใจพิเศษก็คือ Galaxy Z Fold ที่พับได้ 3 ทบอะไรอย่างนั้นแหละครับและเพื่อนล่ะครับสนใจข่าวไหนมากกว่ากันเม้นบอกต่อใต้คลิปนี้ได้นะครับแต่ทั้งหมดนี้นะครับคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีแล้วก็เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย